สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของคุณครู Kwang นะคะ ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งทุกคนเลยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยคณิตศาสตร์แสนสนุกนั่นเองนะคะ ไหนมีใครจำได้บ้างเราเรียนอะไรกันไปบ้างคะ วันจันทร์รูปทรงเลขาคณิต วันอังคาร รู้รู้จักกับตัวเลข หนึ่งถึงห้านะคะ วันพุธรู้จักตัวเลข หกถึงสิบนั่นเองนะคะ วันพฤหัสเล่นเกมตัวเลขไหนเอ่ยที่หายไปนะคะ และในวันนี้นะคะคุณครู Kwang ก็จะพาเด็กๆไปทบทวนตัวเลข หนึ่งถึงสิบ กันเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
พร้อมแล้วไปเขียนตัวเลขกันเลยค่ะ Let's go หนึ่ง เฉียงขึ้นข้างบนแล้วลงข้างล่างนับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง โค้งจากข้างหน้าไปข้างหลังเฉียงไปข้างหน้าแล้วถอยหลัง นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม โค้งจากข้างหน้าไปข้างหลังลงมาที่ตรงกลาง โค้งจากตรงกลางลงข้างล่างไปข้างหน้านับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฉียงไปข้างหน้าแล้วถอยหลัง ตรงจากข้างบนลงข้างล่าง นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขียนจากข้างบนลงข้างล่าง โค้งไปข้างหลังลงข้างล่างไปข้างหน้า แล้วเขียนจากข้างหน้าไปข้างหลังนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เขียนจากข้างหลังไปข้างหน้า โค้งม้วนเป็นวงกลมนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เขียนจากข้างหน้าไปข้างหลังแล้วเฉียงลงข้างล่าง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โค้งจากข้างหลังไปข้างหน้าเฉียงลงข้างล่างม้วนขึ้นข้างบนนับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โค้งจากข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วโค้งลงข้างล่างไปข้างหน้า นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เฉียงจากข้างหน้าขึ้นข้างบนแล้วลงข้างล่าง โค้งจากข้างหน้าลงข้างล่างขึ้นข้างบนเป็นวงกลม นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ต่อไปเลยนะคะคุณครู Kwang จะพาเด็กๆไปฟังนิทานเกี่ยวกับตัวเลขนะคะอ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเอามือจับหัว จับไหล่ เอามือกอดอก ชูมือขึ้น เก่งมากๆเลยค่ะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องครอบครัวตัวเลข เรื่องโดยกิ่งไผ่เอกนาปราชญ์ ภาพโดยศิราศรีมาลา เช้าวันหนึ่ง อากาศแจ่มใส มีสมาชิกใหม่กำลังเดินทางมายังป่าตัวเลขแสนสุข ยีราฟหนึ่งตัวมองขึ้นไปเห็นอะไรก็ไม่รู้ตกลงมาจากฟ้า ยีราฟอยากรู้ว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร เป็ดสองตัวกำลังเล่นน้ำชื่นใจ เมื่อมองขึ้นไปเห็นอะไรก็ไม่รู้ตกลงมาจากฟ้า เป็ดสองตัวก็อยากรู้ว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร ช้างสามตัวกำลังเล่นวิ่งไล่จับ เมื่อมองขึ้นไปเห็นอะไรก็ไม่รู้ตกลงมาจากฟ้า ช้างสามตัวก็อยากรู้ว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร นกกระยางสี่ตัวกำลังออกกำลังกาย เมื่อมองขึ้นไปเห็นอะไรก็ไม่รู้ ตกลงมาจากฟ้า เอ๊ะ ตัวอะไรนะ นกกระยางสี่ตัวก็อยากรู้ว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร สิงโตห้าตัวกำลังฝึกคำรามเสียงดังก้องป่า เมื่อมองขึ้นไปเห็นอะไรก็ไม่รู้ตกลงมาจากฟ้า สิงโตห้าตัวก็อยากรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร หมีหกตัวกำลังเล่นซ่อนหา เมื่อมองขึ้นไปเห็นอะไรก็ไม่รู้ตกลงมาจากฟ้า หมีหกตัวก็อยากรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร กบเจ็ดตัวกำลังร้องเพลงสบายใจ เมื่อมองขึ้นไปเห็นอะไรก็ไม่รู้ตกลงมาจากฟ้า กบเจ็ดตัวก็อยากรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร นกแปดตัวกำลังบินอยู่บนท้องฟ้า เมื่อมองเห็นอะไรก็ไม่รู้ตกลงมา นกแปดตัวก็อยากรู้ว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร แล้วอะไรก็ไม่รู้ก็ตกลงมาค้างอยู่บนต้นไม้ใหญ่ เอ๊ะ อะไรกันนะ ลิงจอมซนเก้าตัวที่อยู่บนต้นไม้ใหญ่ อยากรู้ว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร พวกมันจึงช่วยกันเขย่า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 ต้นไม้ จนกระทั่ง โครม ไข่ฟองใหญ่หล่นลงมา เด็กๆลองเดาดูซิว่าไข่ฟองนี้เป็นไข่ของตัวอะไร อ๋อ มังกรน้อยนี่เอง ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวตัวเลขจ้า นิทานก็จบลงไปแล้วนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขหนึ่งถึงสิบในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครู Kwang คิดว่าเด็กๆจะมีความสุขและสนุกกับกิจกรรมที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ คุณครู Kwang ก็มีใบงานให้เด็กๆทำด้วยค่ะ ไปดูใบงานกันเลยค่ะ
ใบงานกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลข ห้า ตามรอยปะ และฝึกเขียนตัวเลขในช่องตารางสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย